โรงเรียนบ้านย่านอุดม เป็นโรงเรียนขยายโอกาสขนาดกลาง ตั้งอยู่เลขที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม หมู่ เจ็ด ตำบลลำทับ อำเภอลำทับ จังหวัดกระบี่ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากระบี่ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ เปิดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล สาม จนถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม มีนักเรียนทั้งหมด สองร้อยยี่สิบเจ็ด คน คณะครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน สิบห้า คน มีนายฐาปกรณ์ วังบัว เป็นผู้อำนวยการโรงเรียน
วิสัยทัศน์ ภายในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า โรงเรียนเป็นองค์กรแห่งการเรียนรู้ ครูมีศักยภาพ ผู้เรียนสุขภาพดี มีความรู้คู่คุณธรรม ก้าวทันเทคโนโลยี ครูรักสิ่งแวดล้อม พร้อมสานศาสตร์พระราชา พัฒนาคุณภาพสู่มาตรฐานสากล อัตลักษณ์โรงเรียน สุขนิสัยดี มีวินัย ใส่ใจสิ่งแวดล้อม เอกลักษณ์โรงเรียน สิ่งแวดล้อมเด่น โรงเรียนสะอาด บรรยากาศร่มรื่น คุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียน ซื่อสัตย์ รับผิดชอบดี มีวินัย อยู่อย่างพอเพียง คำขวัญประจำโรงเรียน วิชาการก้าวหน้า รักษาสิ่งแวดล้อม เพียบพร้อมคุณธรรม สีประจำโรงเรียน ฟ้าเหลือง สีฟ้า หมายถึง ความสูงส่ง ความมีเกียรติ สีเหลือง หมายถึง ความเจริญรุ่งเรือง ความรุ่งโรจน์ ในภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โรงเรียนบ้านย่านอุดม มีการเตรียมความพร้อม ด้านการบริหารสถานศึกษาดังนี้ หนึ่ง โรงเรียนบ้านย่านอุดม ได้มีการจัดประชุมครูและบุคลากรในโรงเรียนก่อนเปิดภาคเรียน เพื่อร่วมกันวางแผนกำหนดการดำเนินงานให้สอดคล้องกับบริบททางการศึกษา พัฒนาสถานศึกษา และพัฒนามาตรฐานและคุณภาพการศึกษามีการจัดประชุมผู้ปกครองและนักเรียนก่อนเปิดภาคเรียน เพื่อทำความเข้าใจ ทำข้อตกลงร่วมกัน เพื่อให้ผู้ปกครองเข้ามามีส่วนร่วมในการพัฒนาสถานศึกษา พัฒนานักเรียนให้ดียิ่งขึ้น สอง มีคำสั่งการจัดชั้นเรียนและมอบหมายงานให้ครูรับผิดชอบที่ชัดเจน มีการเตรียมความพร้อมก่อนเปิดเรียน จัดบุคลากรที่มีความรู้และเหมาะสมสำหรับประจำชั้นแต่ละระดับ และจัดครูผู้สอนตรงตามกลุ่มสาระการเรียนรู้ และมอบหมายงานพิเศษให้ตามความรู้และประสบการณ์การทำงาน สาม มีการวางแผนโครงการมอบหมายงานให้บุคลากรได้รับรู้แนวทางการพัฒนาคุณภาพการศึกษาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีการประชุมชี้แจงเพื่อสร้างความเข้าใจแก่คณะครูในการดำเนินงาน มีคำสั่งจัดทำแผนปฏิบัติการประจำปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบห้า สี่ มีการดำเนินงานธุรการและสารสนเทศของโรงเรียนเป็นปัจจุบัน ได้ดำเนินงานธุรการ จัดเก็บไฟล์งานเป็นปัจจุบัน สามารถนำมาใช้ได้อย่างสะดวก ถูกต้อง และรวดเร็ว ระบบ อี มีต ได้แก่ ข้อมูลพื้นฐานโรงเรียน ข้อมูลคณะกรรมการสถานศึกษา ข้อมูลผู้บริหาร ข้อมูลครุภัณฑ์ ข้อมูลบุคลากร ข้อมูลจำนวนนักเรียน ข่าวสารประชาสัมพันธ์กิจกรรมโรงเรียน ระบบ บี โอ แบค ได้แก่ ข้อมูลที่ดินและสิ่งก่อสร้าง ระบบ อี-Budget ระบบรายงานผลการบริหารงบประมาณรายจ่ายประจำปี ผู้รับผิดชอบจัดทำข้อมูลเป็นปัจจุบันตามที่สปป.กระบี่แจ้ง ห้า ห้องเรียน ห้องปฏิบัติการทุกห้อง มีความเรียบร้อย สะอาด ปลอดภัย และเอื้อต่อการจัดการเรียนการสอน ก่อนเปิดภาคเรียน ครูผู้รับผิดชอบห้องเรียนและห้องปฏิบัติการ มีการจัดตกแต่งห้องเรียนตามงบประมาณการจัดห้องเรียนให้มีความเรียบร้อย สะอาด ปลอดภัย และเอื้อต่อการจัดการเรียนการสอน หก มีการมอบหมายงาน การจัดการเรียนการสอนให้กับครู บุคลากรทางการศึกษาไว้อย่างชัดเจน มีการมอบหมายงานการสอนแก่ครู โดยจัดทำเป็นคำสั่ง และมีโครงสร้างการบริหารที่ชัดเจน เจ็ด มีการขับเคลื่อนตามนโยบายของสพฐ และตามนโยบายของสพป.กระบี่ ผู้บริหารมีการประชุมเพื่อให้ครูและบุคลากรรับทราบนโยบายในระดับต่างๆ เพื่อนำมาพัฒนาและจัดทำแผนปฏิบัติการประจำปี และแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา โดยเน้นตามบริบทของโรงเรียน และนำมาจัดทำโครงการต่างๆ โดยมุ่งเน้นให้ครูผู้สอนนำนโยบายมาปรับใช้ในชั่วโมงสอน ดำเนินงานด้วยวงจรคุณภาพ พี ดี ซี เอ ความพร้อมด้านอาคารสถานที่และสภาพแวดล้อม โรงเรียนบ้านย่านอุดม มีบรรยากาศร่มรื่น สะอาด สวยงาม และมีความปลอดภัย โดยดำเนินการตามนโยบายของสพฐ ในเรื่องความปลอดภัยในโรงเรียน มีขั้นตอนการดำเนินการ โดยแต่งตั้งคณะกรรมการ สำรวจจุดเสี่ยงภายในโรงเรียน ภายในอาคารเรียน เพื่อที่จะมีวิธีปรับปรุงบริเวณที่เป็นจุดเสี่ยง ทั้งบริเวณภายในโรงเรียน และอาคารเรียน รวมไปถึงการตรวจสอบระบบไฟฟ้าในโรงเรียน และภายในอาคารเรียน โดยมีการตรวจสอบอยู่เสมอ โดยช่างที่มีความชำนาญ ทางโรงเรียนได้มีการจัดให้มีผู้รับผิดชอบในงานอย่างชัดเจน โดยมีโครงการปรับปรุงซ่อมแซม ระบบสาธารณูปโภครองรับ และทางโรงเรียนได้มีการรณรงค์ให้ประหยัดพลังงาน ลดการใช้ไฟฟ้า ใช้พลังงานอย่างคุ้มค่า และปลอดภัย
มีห้องเรียนคอมพิวเตอร์ ห้องปฏิบัติการต่างๆ มีความเหมาะสมพร้อมใช้งาน สะอาด ปลอดภัย พร้อมต่อการจัดการเรียนการสอน มีห้องน้ำที่ถูกสุขลักษณะและเพียงพอต่อการใช้งาน มีระบบน้ำประปาเพียงพอสำหรับการอุปโภค สภาพภายในห้องเรียน มีการเตรียมสื่อและอุปกรณ์การเรียนการสอนอย่างเป็นระบบบรรยากาศในห้องเรียน สะอาด ปลอดภัย มีความพร้อมด้านสื่อและเทคโนโลยี ระบบอินเทอร์เน็ตพร้อมใช้งาน
ความพร้อมด้านการจัดการเรียนการสอน หนึ่ง โรงเรียนบ้านย่านอุดม มีการประชุมเพื่อจัดทำและพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา และหลักสูตรกลุ่มสาระการเรียนรู้ทุกปีการศึกษา ครบทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ สอง มีการวางแผนและจัดระบบการวัดและประเมินผลการศึกษา เมื่อจัดทำหลักสูตรสถานศึกษา และหลักสูตรกลุ่มสาระแล้ว จึงจัดทำระเบียบวัดผล ประเมินผล แล้วจึงจัดทำปฏิทินการดำเนินงาน สาม มีการจัดทำแผนการสอน ครูผู้สอนทุกคนมีส่วนร่วมการจัดทำหลักสูตรสถานศึกษา และหลักสูตรกลุ่มสาระ ซึ่งเริ่มจากการศึกษาหลักสูตรแกนกลาง จากนั้นจึงนำสู่การจัดทำแผนการเรียนรู้ตามรายวิชาที่ได้รับมอบหมาย สี่ มีการจัดทำแผนงาน โครงการแผนปฏิบัติราชการประจำปี มีการจัดทำแผนงาน โครงการแผนปฏิบัติการประจำปีทุกปี โดยการมีส่วนร่วมของผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกฝ่าย ห้า มีการวิเคราะห์การวัดและประเมินผล ครูผู้สอนวิเคราะห์ตัวชี้วัด วิเคราะห์สัดส่วนคะแนน กำหนดการสอนรายตัวชี้วัด โดยมีเครื่องมือที่ใช้วัดผลและประเมินผลต้องหลากหลาย ความพร้อมด้านอุปกรณ์เครื่องเขียน แบบเรียน หนังสือเรียน หนึ่ง มีการจัดซื้อ จัดจ้างในการจัดซื้อหนังสือนักเรียน โรงเรียนจัดการประชุมเพื่อคัดเลือกหนังสือ ซึ่งประกอบด้วยฝ่ายบริหาร หัวหน้ากลุ่มสาระ นักเรียน และผู้ปกครอง และจัดซื้อจัดจ้างหนังสือเรียนอย่างถูกต้องครบถ้วน สอง มีอุปกรณ์เครื่องเขียน แบบเรียนหนังสือเรียนครบ นักเรียนได้รับเครื่องเขียน แบบเรียน และหนังสือเรียนครบทุกคน สาม นักเรียนทุกคนมีเครื่องแบบนักเรียน ถุงเท้ารองเท้าที่เหมาะสม สวมใส่มาโรงเรียน ความพร้อมด้านอาหารกลางวัน หนึ่ง โรงเรียนบ้านย่านอุดม ได้จัดอาหารกลางวันเพียงพอแก่นักเรียน และครูทุกชั้นเรียนได้ดูแล ตรวจเช็คนักเรียนก่อนรับประทานอาหารให้ครบทุกคน ทุกวัน สอง มีการจัดอาหารกลางวัน ตามเมนูอาหารกลางวัน โครงการอาหารกลางวัน รับผิดชอบโดย นางสาวดวงดาวหมวดทอง ทำรายการอาหารด้วยโปรแกรม ไทยสคูลลัน ซึ่งเป็นระบบที่คำนวณสารอาหารให้มีความเหมาะสม แล้วแจ้งรายการอาหารล่วงหน้าแก่ครูเวรประจำวันที่เกี่ยวข้อง และจัดทำอาหารได้ตรงตามเมนูที่กำหนด สาม มีการจัดสถานที่รับประทานอาหารเหมาะสม ถูกหลักสุขาภิบาลอาหาร ตามความปลอดภัยในสถานการณ์แพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า บริเวณโรงอาหาร มีการจัดที่นั่งรับประทานอาหารเพียงพอแก่จำนวนนักเรียน โดยจัดโต๊ะรับประทานอาหารในแต่ละชั้นอย่างเพียงพอ เพื่อลดความแออัดตามมาตรการความปลอดภัย สี่ มีการจัดสถานที่ประกอบอาหารเหมาะสม ถูกหลักสุขาภิบาลอาหาร สถานที่ประกอบอาหารมีความเหมาะสม อากาศถ่ายเท อาหารมีความสะอาด ถูกต้องตามหลักสุขาภิบาลอาหาร แม่ครัวมีความพร้อมในการประกอบอาหารทุกวัน รวมถึงโรงเรียนได้รับการแนะนำให้ความรู้และตรวจสอบจากเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลลำทับ และเทศบาลตำบลลำทับอยู่เสมอความพร้อมด้านความปลอดภัย โรงเรียนบ้านย่านอุดมได้ให้ความสำคัญกับงานด้านความปลอดภัยในสถานศึกษา ตามนโยบายของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน โดยจัดทำคู่มือการปฏิบัติงาน ครอบคลุมงานดังต่อไปนี้ ภัยที่เกิดจากการใช้ความรุนแรงของมนุษย์ ภัยที่เกิดจากอุบัติเหตุ ภัยที่เกิดจากการล่วงละเมิดสิทธิ และภัยที่เกิดจากผลกระทบทางสุขภาวะทางร่างกายและจิตใจ หนึ่ง มีมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า โรงเรียนบ้านย่านอุดมมีการจัดทำแผนเผชิญเหตุและดำเนินการตาม หก มาตรการหลัก เจ็ด มาตรการเสริม ทั้งการรณรงค์ ประชาสัมพันธ์ การสวมหน้ากากอนามัย การล้างมือด้วยสบู่ และเจลแอลกอฮอล์ นอกจากนี้ โรงเรียนยังมีการบริการหน้ากากอนามัย และอุปกรณ์ตรวจการติดเชื้อของนักเรียนและบุคลากรสอง มีมาตรการคัดกรองวัดไข้ให้กับนักเรียน ครู และผู้เข้ามาติดต่อทุกคนก่อนเข้าสถานศึกษา โรงเรียนบ้านย่านอุดมดำเนินการคัดกรองวัดไข้ให้กับนักเรียน ครู และผู้เข้ามาติดต่อทุกคนก่อนเข้าสถานศึกษาอย่างสม่ำเสมอ เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า สืบค้นข้อมูลอย่างสม่ำเสมอ เมื่อมีการติดเชื้อในชุมชน เพื่อปรับแผนป้องกันการแพร่ระบาดอย่างทันท่วงทีสาม มีจุดล้างมือด้วยสบู่ จัดวางเจลแอลกอฮอล์สำหรับใช้ทำความสะอาดมือ บริเวณทางเข้าอาคารเรียน หน้าประตู ห้องเรียน ทางเข้าโรงอาหารอย่างเพียงพอ มีจุดบริการเจลแอลกอฮอล์และสบู่เหลวล้างมือตามจุดต่างๆอย่างเพียงพอ สี่ มีมาตรการรักษาความปลอดภัย ดูแลช่วยเหลือ และคุ้มครองนักเรียนในสถานศึกษา โรงเรียนบ้านย่านอุดมมีการดำเนินการโครงการระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนอย่างต่อเนื่อง มีการออกเยี่ยมบ้านนักเรียนซ้ำในภาคเรียนที่สอง หาข้อมูลของนักเรียนในเชิงลึก เพื่อให้การช่วยเหลืออย่างทันท่วงที มีการมอบทุนการศึกษาสำหรับนักเรียนที่ขาดแคลนทุนทรัพย์ ในแต่ละวันจะมีครูเวรประจำวันปฏิบัติหน้าที่ ซึ่งเริ่มจากรับนักเรียนในตอนเช้า ดูแลนักเรียนในโรงเรียนตลอดทั้งวัน โดยครูเวรประจำวัน และครูประจำชั้น จนถึงเวลาเลิกเรียน และผู้ปกครองนักเรียนมารับนักเรียนกลับ